สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ เจ้านายเรานะคะ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ทดสอบทดสอบ
เจ้าของวันเกิดเด้งหน่อยสิคะ
เอาช่วงนี้ร่วมกันสนุกสนานนะฮะอวยพรวันเกิดนะครับ แต่เจ้าของวันเกิดเจ้าของวันเกิด
ยืนอยู่
สะเดาะเคราะห์หรือยังฮะ
ช่วงนี้มีเคราะห์หรือเปล่าคะ สะเดาะเคราะห์ให้นักร้องสองตัวนี้ได้นะจ๊ะ พนักงานที่นี่เอวดีทุกคนเลยนะ สมัยผู้ชายอาหารเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพลอบ่าวเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวร ตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดา
ทำสิ่งใดจงรุ่งเรืองราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัยเอาช่วยกัน Happy birthday
to you.
ดังนะ Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อีกรอบหนึ่ง
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday,
Happy birthday.
Happy birthday to you.
อย่าเพิ่งไป
ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
เฮ้เฮ้
ให้คนรักมากมีตาคืน
เฮ้เฮ้
ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรค
เอาเรื่องกันไป
Happy birthday to you.
ดังดัง
Happy birthday to you.
เฮ้เฮ้
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
ครับผมก็ขอให้เจ้าของวันเกิด เจ้าของวันเกิดชื่ออะไรครับ ขอให้คุณชุบสุขภาพแข็งแรงนะครับ อะไรนะ จุ๊บสามอะไรนะ สามแยก โอ้จุ๊บสามแยก อันนี้ อันนี้ได้มาจากไหนครับผมฉายา
มีฉายาส่วนตัวเลย
ครับผมขอให้คุณจุ๊บนะครับผมนะสุขภาพแข็งแรงการงานนะครับเจริญก้าวหน้า Happy birthday to you ปรบมือ ครับผมนะฮะขอบคุณด้วยนะขอบคุณนะครับ แล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นไปแล้วกันนะครับ
โอ้ยน้ำตาเยอะ
ป๊าดใส่แว่นนี้สวย
ขอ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 ไม่
ค่ะ ก็โหยิ่งใหญ่มาก เออเล่นใหญ่มาก ขอบคุณที่ อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่
ชัดอยู่กล้องก็ชัดกล้อง
จัดงานดีๆให้แบบนี้ ก็ ทุกคนที่อยู่ด้วยกันที่นี่ก็รู้สึกว่าอบอุ่น เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนครอบครัวเดียวกัน ก็ให้ทุกคนอยู่ด้วย ให้มีความสุข อะไรที่มันผิดพลาดไปก็ขอความมาขออภัยทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรวยๆ สุขภาพแข็งแรงสำคัญที่สุดนะคะ
สาธุค่ะ
ขอให้ โอ เอ สุกี้เจริญรุ่งเรืองรวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ
สาธุ
รวยๆ ขอบคุณค่ะ
ก็ดีเจ ไม่ก็ดี <laughs> เจ็บคอ ฮะ